สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะคะ วันนี้ยายจะมาบอกว่า เวลายายตอบคอมเมนต์ของทุกคนน่ะ ยายใช้โทรศัพท์สองถึงสามเครื่อง ไม่ได้ไม่ได้มาคุยว่าตัวเองมีเยอะไม่ใช่หรอก โทรศัพท์ก็เก่าๆงั้นแหละ แต่เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ เออ ยายจะใช้หนึ่งเครื่องสำหรับเขียนตอบคอมเมนต์ สองเครื่องเอาไว้สำหรับกด กดแล้วก็เอ่อดู ดูคลิปของแต่ละคน คิดอ่ะคิดดูนะ เวลาดู พอกดปุ๊บ คลิปก็จะวิ่งไปตามตามมานั่น บางครั้ง ได้ยินแล้วก็ดู แต่อย่างเป็นเพลงเนี่ย มันได้ยินอยู่แล้ว มันก็ฟัง คือทุกคนไม่ต้องกลัวว่ายายเนี่ย จะเข้าไปแค่แป๊บเดียวไม่ค่ะ เกินค่ะ เข้าไปบางทีคลิปจบเลยค่ะ เพราะว่ายายหมดแต่มาเขียนเขียนหนังสือไม่ตามองไม่เห็น แล้วก็ยายก็ ตอบทุกๆคนนะคะ ให้เวลาทุกๆคน รับรองได้ ยายก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณด้วยความจริงใจ ทุกคนมีจุดประสงค์เดียวกัน คือหารายได้พิเศษ ยายก็เช่นกัน ถ้าเกิดมันเป็นไปได้ แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นึกว่าดวงวาสนาเราไม่ไม่ไม่ได้มาทางนี้ แล้วเวลายาย เอ่อ ทำเวลาของยายเอง ยายก็จะมี ไอ ดี ของพวกสามี Facebook เพื่อนๆที่ Facebook เขาก็จะเข้ามาดู แต่เขาคอมเมนต์ไม่ได้ แต่ ไอ ดี ของสามีกับลูกชายสามารถถูกกดถูกใจได้ แล้วก็ยายมี ไอ ดี อยู่ตัวหนึ่งที่ว่ายายลืม password ยายก็มีเท่ากับยายมีสี่ ถึงสี่ สี่ที่สามารถช่วยเวลายายได้ บางครั้งยายก็เปิดทีเดียวสี่เครื่องเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้โม้ ก็แต่เป็น ไอ ดี ของคนอื่น แต่ ไอ ดี ของยายเสียหนึ่งตัว แต่สามารถคอมเมนต์ได้ แต่ไม่สามารถเออ เข้าไปทำอะไรได้มากมาย นี่ยายก็จะมาเล่าให้ฟังแค่นี้ เดี๋ยวจะหาว่ายายโม้ ใครจะมานั่งดูยายดูค่ะ เพราะยายใช้ หลายเครื่อง โทรศัพท์ก็เป็นเครื่องเก่าๆนั่นแหละค่ะ เป็นของฝันที่สามีซื้อให้แต่ละปีแต่ละปี เพราะเมื่อก่อนนี้ยายบ้าเกม ยายบ้าเกม ถ้ารู้อย่างนี้เล่นเอ่อมาหาพี่ถูพี่ยูนานละ มัวแต่ไปบ้าเกมเหงาไง ไปเล่นเกมไปคุยกับไปคุยออนไลน์ในเกม ถ้ารู้อย่างนี้ ถ้ารู้อย่างนี้มานานแล้วค่ะ มาหาพี่ยูนานแล้วค่ะ เพราะว่า มาหาพี่ยูมีมีโอกาสมีรายได้ แต่ไปเล่นเกมมีแต่เสียกับเสียค่ะ ยายเสียค่าเกมเยอะมาก เพราะว่าเราต้องโดนโจมตี เราก็ต้องป้องกันอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือที่ผ่านๆมา แต่ตอนเนี้ย ยายมาเจอเพื่อนๆที่นี่ยายขอบคุณนะคะ วันนี้ยายก็จะกินเอ่อ หวานเย็น ที่ยายที่จริงข้างล่างข้างนอกร้อนนะร้อนเหงื่อออกแต่ที่ยายต้องคุมอย่างเงี้ยบางครั้งเดี๋ยวเออหลานๆว่า ใส่แต่สายเดียวที่ยายใส่แต่สายเดียวเนี่ยหมายถึงว่ายายใส่แบบเนี้ยไปทำงานพอไปถึงที่ทำงานปุ๊บยายก็จะมีเสื้อคลุมเป็นตัวพอไปถึงที่ทำงานปุ๊บยายก็ใส่ใส่ยูนิฟอร์มของที่ทำงานมันก็ คือไม่ร้อนไงคะแล้วมาถึงบ้านมันก็บ้านเราเองอะ มันก็เลยบางครั้งก็ทำกับข้าวโดยที่ว่าเออไหนๆก็อัดคลิปซะหน่อยก็เลยไม่แต่งตัวให้ดีเพราะยายเป็นอย่างเงี้ยสบายๆอะค่ะไม่เอาดี ก็บอกทุกๆคนนะคะว่ายายตอบคอมเมนต์ทุกคน เดี๋ยวยายเอ่อกินข้าวอาบน้ำเสร็จ หรือทานอาหารเสร็จ ยายก็ไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็จะไปที่ที่นอนถ้าไม่ทำอะไรมากกว่านั้นนะเพราะเพราะว่างานบ้านทำหมดแล้วเมื่อเมื่อวานนี้ ถ้าอินเทอร์เน็ตดี ใช้ได้สามเครื่อง อันนี้คือคอมเมนต์แต่ถ้าดูน่ะมันดูได้ตลอดแหละมันจะติดมั่งอะไรมั่งก็ช่างมันเถอะ แต่ว่าถ้าไม่ดียายใช้สองเครื่องคือตอบเครื่องหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่หรือบางครั้งมันก็รัวไปเลยยายก็ใช้ไม่ได้ที่ว่ารัวไปเลยก็อย่างเช่นว่าเป็นวันหยุดอะไรของเพราะว่า เครืออินเทอร์เน็ตเครือเขตเอ่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันล่มคือคนใช้เยอะเกิน อันนี้ยายก็อธิบายให้ฟังเดี๋ยวหาว่ายายโม้ยายไม่ได้โม้ค่ะยายสามารถคอมเมนต์ทุกคนได้และดูให้ให้เวลาทุกคนได้ เวลาเวลายายง่วงก็หลับไป อันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ยายก็จะกินหวานเย็นค่ะอันนี้เป็นเออ เป็นแตงโมนะคะแต่เป็นเปลือกสีขาวๆอ่ะยายหั่นเอาไว้ แช่ แช่แข็งไว้ แล้วก็ มะละกอแช่เย็นค่ะ แล้วก็ แอปเปิลค่ะสสตรอเบอรี่อะค่ะ แช่แข็งไว้ แล้วก็ มะละกอแช่แข็งไว้ พออากาศร้อนๆเราก็มาทำเป็นหวานเย็นเลยไม่ต้องไปใส่น้ำแข็งก็กินกินผลไม้เลย เราก็ใส่ลงไปอะค่ะใส่ลงไป แล้วก็นี่เป็นหวานเย็นผลไม้ค่ะ แล้วทีนี้ เราก็ เอาน้ำหวานหอมๆชื่นใจ โรยสักนิดนึง หวานตามชอบค่ะ เราก็จะได้หวานเย็นกินหวานเย็นผลไม้ ยายจะทำอย่างนี้ประจำ อันนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่ารำคาญยายยายยายอะ ถ่ายคลิปสดไม่ได้ยายก็เลยอยากจะอธิบายถ้ายายเล่นสดได้ยายก็คงจะอธิบายในในในสด กฎของยายยังไม่ได้เพราะยายเพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึงเดือน แล้วก็ต้องต้องได้เอ่อ คนดูหนึ่งพัน แล้วก็ ชั่วโมง แล้วก็ อะไรอะไรอย่างเงี้ย ยายถึงจะอย่างน้อยสามเดือนเก้าสิบวัน ยายถึงจะสามารถไลฟ์สดได้ ยายก็คอยวันนั้นละค่ะ โชคดีทุกๆคนค่ะ